พระคลังสวรรค์ คือหนูได้อริยทรัพย์จากภายในล่ะหนูได้บุญได้กุศลหนูได้ความสุขหนูได้ความปิติสุขหนูได้สุขกายสบายใจ ใจหนูแข็งแกร่งแข็งแรง เบาสบาย ที่วุ่นวายมาทั้งตลอดทั้งวันมันทำอะไรหนูไม่ได้เลย มันกระเด็นกระดอนออกไปหมดแล้ว เพราะ จิตทุกคนแข็งแกร่งจิตพวกเราแข็งแกร่ง นี่แหละเขาเรียกว่าเราฉีดวัคซีนทางจิต นี่แหละเราต้องฝึกลูกฝึกทุกวัน ทำจนเป็นอาจินทำจนเป็นนิสัย เราต้องบังคับตัวเอง ปิติน้ำตาคลอมีความสุขมาก นี่แหละลูกนี่คือบุญมหากุศลที่จะติดตัวหนูไปทุกภพภูมิหนูจะเปลี่ยนวิบากกรรมหนูจะเปลี่ยนพฤติกรรม หนูจะเปลี่ยนดวงจิต เดี๋ยวพ่อแม่คนรอบตัวสามีครอบครัวเขาก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงของหนูว่าหนูเปลี่ยนไปหนูกำลังพัฒนาจิตหนูกำลังเปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนวิบากกรรมเปลี่ยนชีวิต แต่หนูต้องใช้ความเพียรของหนูเป็นที่ตั้ง ความวิริยะ เป็นที่ตั้ง อิทธิบาทสี่ลูก หนูต้องรักมันก่อน หนูต้องเข้าใจในสิ่งที่หนูกระทำ หนูทำแล้วหนูจะได้อะไรคะหนูได้บุญได้กุศล หนูได้ความสุขหนูได้ความรัก กลับคืนมาหนูได้คนใหม่ในร่างเดิมนะคะ หนูได้ดวงจิตใหม่ ชะตาชีวิตหนูเปลี่ยนขึ้นเพราะหนูได้เปลี่ยนนิสัย หนูได้เปลี่ยนอารมณ์หนูได้เปลี่ยนความคิดหนูได้เปลี่ยนการกระทำหนูได้เปลี่ยนคำพูด จากผู้ที่ไม่ได้คิดก่อน หนูกลับตรองแล้วพูดอะไรแล้วมีแต่ถนอมน้ำใจผู้คนแล้วตัวเอง จะพูดอะไร มีความคิดไต่ตอง ถนอมใจเขาใจเราเอาอกเขามาใส่อกเรา นั่นคือหนูกำลังฝึก ยกระดับจิตหนูกำลังเรียน พัฒนาจิต ที่นี่ คือโรงเรียนพัฒนาจิต โรงเรียนสอนยกระดับจิต ที่นี่แห่งนี้